ช่วงเวลาที่หลายคนคิดว่าน่าจะเป็นโค้งสุดท้าย หลายคนเชื่อว่าเขาอาจจะเลิกเล่น ไม่ก็กลับบ้าน แต่หัวใจของเขามันยังคงเรียกหาฟุตบอล ยังคงมองหาความท้าทายอยู่เสมอ แม้จะอายุ 40 แล้ว หลังออกจากมาดริดเขายังมีชีวิตต่อที่มิลาน วันนี้ของลูก้าโมดริชยังคงสดใสกับวิถีลูกหนังอิตาลี ที่นี่เขายังได้เผชิญหน้ากับข้อจำกัด และพิสูจน์อีกครั้งว่าเขายังไหว ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอไขปริศนาลูก้าโมดริชกับความคงกระพันในวัย 40 ปี ในวันที่ลูก้าโมดริชตัดสินใจออกจากเรอัลมาดริดนะครับ ตอนที่เขาหมดสัญญากับทีมเขาอายุ 39 ย่าง 40 แล้ว ชายที่ประสบความสำเร็จมาหมดแล้วครับ เขาคว้าแชมป์ลาลีกา 4 สมัย แชมเปี้ยนลีกอีก 6 สมัย มันน่าจะอิ่มตัวและอาจจะเลิกเล่น หรือไม่เขาก็อาจจะใช้เวลาช่วงท้ายอาชีพที่บ้านเกิด เพราะเห็นวางเส้นทางหลังเลิกเล่นไว้แล้ว ด้วยการไปเป็นเจ้าของร่วมกับสวอนซีซิตี้ แต่กลายเป็นว่าเขายังไม่หยุดตรงนี้ ความท้าทายยังมีอยู่ เข้าไปชมคลิปเต็มๆของตัวเทพฟุตบอลได้ที่ช่องตัวเทพฟุตบอล อัพคลิปให้ชมทุกวัน